สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแอดใน ช่วงบ่ายของมือวันที่ยี่สิบ ยี่สิบสี่เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ <laughs> เริ่มเริ่มบริเบิงปฏิทินก่อนนะคะพี่น้องคะมาพบมาพอกันกับแอดในช่วงบ่ายของมือวันที่ยี่สิบสี่เดือน อ่าธันวาคมค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขอนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางจากแม่วันริมโขงนะคะพี่น้องคะเอามื้อนี้แม่วันเล่าอ่า ได้เป็นโตได้ด้วยพี่น้องได้สามโตเม็ดเดียวนะคะ เหตุการณ์ต่างๆนะคะแอดสิภาพพ่อแม่พี่น้องมาติดตามแม่วันเราสิเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะ อ่ากลับมารับชมรับฟังคลิปนี้แนวทางจากแม่วันริมโขงพร้อมๆกันค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีจ้า
ค่ะแม่วัน มื้อนี้อันใดเนาะคะแม่วันคะ
เออ ว่าจะให้เจ้าลงของยาเพิ่นมานี่
ค่ะ
อันมื้อก่อนนี่สิปูมาให้อันแปดหนึ่งที่เพิ่นนี่มันก็มาออกลาวเนาะคืนนี่เนาะ
ค่ะ
ออกกะยาหัวมันเอาของเราคือเก่าเนี่ยตัวนั้นนะ
ค่ะ
บัดนี้ ย่ามาแหละ เพิ่นน่ะให้เป็นสองอย่างเนาะ ให้เป็นสองอย่างนั่นเพิ่นให้เป็นเลขอันกบเพิ่นเอากบมาให้แม่ตัวหนึ่ง
ค่ะ
บัดนี้เอากบมาให้แม่ตัวหนึ่งบัดที่แม่เอาผัดเป็นสองตัวผัดขี่กัน
อืม
เออบัดกำเอาเดี๋ยวเป็นกบขี่กันเพิ่นสิไขว้คล้ายๆเลขสี่นั่นนะมันจะขี่กันในหลังน่ะ
ค่ะ ค่ะ
เออก็เลยลงเลขกบผันสองสี่เอา
สองสี่ค่ะ
หกสี่
หกสี่ค่ะ
บัดนี้โตสองแปดห้านี่มันออกลาวเดี๋ยวเฮาสิลงอยู่บ่
สองแปดห้าโอ้ออกมือขึ้นนี่เนาะอันสามโต
เออ อันโตเพิ่นเขียนเป็นตัวเลขให้นั่นสองแปดห้า บัดนี้มันมาออกลาวเดี๋ยวเฮาสิลงอยู่บ่
อืม เอา
หรือสิ ฮะ
แล้วแต่แม่วันเด้แต่ว่าของหนูคือบ่มีสองแปดห้า
บ่ว่าเพิ่นให้เพิ่นฝันญาติมาให้นะเมื่อคืนวานนี่นะ ญาเพิ่นเอากบมาให้แต่เพิ่นเขียนเป็นตัวเลขนะเพิ่นน่ะให้เป็นสองแปดห้า
โอ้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 เข้าใจละเอาแต่ว่ามันออกลาวไปแล้วหมายความว่าเฮาสิเอาลงไทยบ่วะติ
เออ มันออกลาวแล้วเฮาสิเอาลงไว้อยู่บ่ หรือว่าเฮาลงแต่ตัวกบแม่นบ่
เอาลงไว้โลดนะหนูว่านะ
เอาลงไป ลงไว้โดดเนาะ
จ้า
สิเป็นเขียนเป็นโตให้นะสองแปดห้า
ค่ะ
แล้วเราเขียนขึ้นไว้ทั้งเทิงมันสิเป็นบนน่ะเด้
อันเพิ่นเพิ่นมาเขียนให้นี่ก่อนหลังหลังลาออกติแม่วัน
บ่แล้วคืนมื้อลาวสิออกคือเมื่อวานนี่แม่ฝันคือกลางคืนมื้อตอนลงคลิปกับเจ้านั่น
อืม
ข่อยลงคลิปแล้วยามคืนมาข่อยแล้วมานอนฝันนะมานอนฝันว่าย่าเพิ่นมาเพิ่นเอากบมาให้แม่ตัวหนึงที่แรกนั่น
ค่ะ
บัดนี้แม่ก็เอามือแบจับเอาน้ำเพิ่นเด้อมันน่ะเป็นกบสองตัวขี่กันเพิ่นน่ะไขว้คือเลขสี่ไว้นะ
โอ้แล้วตื่นขึ้นมายามมื้อเช้านี่ก็เป็นลาว
บัดนี้ได้ เออบัดนี้นะบัดโตสองแปดห้าแล้วเราเขียนไว้ทั้งบนมันน่ะมาออกลาวเมื่อคืนนี้
อืม
เออ
หรือว่าเพิ่นบอกลาวหรือว่าจั่งใดแม่วัน
จังว่าแหล้วของเพิ่นก็บ่เว้าว่าลาวหรือไทยเนาะย่ามีแต่เพิ่นเอาให้จังซี่นะ
ค่ะ
บัดนี้แม่ก็เลยว่าลงลงคลิปไทยไว้ซะหันนำซะของย่านะ
แม่นค่ะแม่วันค่ะ
เออเอาลงสองเป็นหาถิ่มไว้กันไผมักก็ซื้อแต่ว่าในสี่สองกับเออในสองสี่กับหกสี่นี่เอาแปดหกสี่ซะหัน
แปดหกสี่ค่ะ
บัดนี้ก็เก้าสี่สอง
เก้าสี่สองค่ะ
ให้สองคู่สำนั่นแหละให้ตาเหลนเอาคันมาตาเหลนกับตาเหลนนี่ในสี่สองเก้าสี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามาแยกตาเหลนนะลงสี่ลงสองสี่เก้าสี่สองโต
ค่ะ
เออแยกเบิ่งในหันบัดนี้จังว่าเมียว่าลงไว้ซะตัวนี้เพิ่นมานะเพิ่นก็บ่เว้าว่าไทยหรือลาวบัดนี้บัดลาวมันมาออกเมื่อคืนสามโตตรงๆบัดนี้แปดหนึ่งก็มาออกลาวอีกของปูนาคนะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยสิได้เด้ว่าข่อยไปบ่ได้ซื้อแม่นั่น
ค่ะ
เออมันลงลงไว้ซ้ำนี่แหละเบิ่งแล้วรวยเพิ่นบ่พันได้ว่าจังใดเพิ่นบ่ได้เว้าหยังต่อนะมีแต่เพิ่นเอาเอากบมาให้แม่นั่นแหละกับเพิ่นเขียนให้นั่นแหละ
ค่ะ
เออก็เลยลงตัวนี้ที่ไม้เป็นไทยซะหั่น
อืม ค่ะแม่วัน
ถ้าว่าลาวมันออกสองเป็นหาแต่ถ้าไผบ่มักก็บ่ซื้อแต่ว่าอยู่ในกบนี่ข่อยว่าคันมาก็มาหกสี่นี่ได้นี่
ค่ะ
เพราะว่ามันอยากมีแต่ผู้ชายมาหาข่อยว่าหกยั่งเด็กไทยนี่
โอ้จ้ะแม่วัน
เออคันว่าหกยั่งก็มาเอาบัดนี้มาเอาโตโตนั้นกันไว้ซะนางอีกคู่หนึ่ง
ตัวใดคะ
เอาศูนย์หกสี่กันไว้คู่หนึ่ง
กันศูนย์หกสี่ค่ะ
มาตัดเลนเน้นศูนย์หก
ค่ะ
อืมตัดเลนออกจากหันนะมันเน้นศูนย์หกนั่นไว้เพราะว่าข่อยว่ามันมีหกอยู่เลขไหม
ค่ะ ค่ะ
จ้าจ้าตามของยาเด้ออันนี้เด้อ
อ่าได้ค่ะแม่วันค่ะ
จ้าจ้าจ้า
โอเคค่ะแม่วันค่ะ
จ้า
ขอบคุณแม่วันจ้า
จ้าจ้า จ้าจ้าอารมณ์ไว้ซ้ำนี่ล่ะ
จ้าจ้า จ้าจ้าแม่วันขอบคุณแม่วันหลายๆสวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางจากแม่วันริมโขงนะคะมื้อนี้เป็นแนวทางจากย่านะคะย่านาคราชนะคะพ่อแม่พี่น้องคะอ่าแนวทางมื้อนี้ค่ะมีเก้าสี่สอง สองแปดห้า แปดหกสี่ สองสี่ หกสี่ เก้าสี่ค่ะตัวกันศูนย์ หกสี่แล้วก็ศูนย์หกนะคะพ่อแม่พี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมค่ะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางอ่าช่วงบ่ายนี้นะคะ แนวทางจากแม่วันริมโขงนะคะพ่อแม่พี่น้องคะตัวที่ได้เป็นตัวคือสองแปดห้า สองแปดห้าอันนี้ไปเพื่อนบ้านแล้ว กับบ่แน่ใจว่าอ่าสิมารัฐบาลไทยพร้อมบ่นะคะแต่ว่าก็เขียนไว้เนาะหาเทียมารัฐบาลไทยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะตัวนี้ปูเราฝันเออแม่วันเราฝันก่อนที่สิประกาศผลอ่าเพื่อนบ้านของหมู่บ้านนะคะพ่อแม่พี่น้องคะก็เขียนเอาไว้คือเก่าแล้วพี่น้องหาเทียมันก็ไปได้เบิดเนาะพี่น้องเนาะ เขียนกันไว้ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางมื้อนี้ที่แม่วันริมโขงนำมาเว้าสู่ฟังนะคะพ่อแม่พี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ ขอให้ พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนโชคโชคมันมาลำลำเรื่อยๆเฮงๆปังๆนะคะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุขคนค่ะและก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะขอขอบบุญขอบคุณแนวทาง จากแม่วันริมโขงค่ะแล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะทั้งเบิดทั้งมวล ของแม่วันริมโขงนะคะที่แม่วันเรานำมาฝากนะคะก็มีประมาณนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะและก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พอกันใหม่ก็ไปในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ